ISUZU มีกระบะไฟฟ้า ผมก็เออก็น่าสนใจนะ แล้วพอมาดูสเปคเขาก็ก็สมเหตุสมผลด้วย แต่ราคาไม่เปิดเผย แต่ผมพูดว่าถ้าราคาสัก อืมถ้าถ้ายังตายรถเครื่องยนต์อยู่สัก ห้าหกแสนบาท รถไฟฟ้าตัวนี้ก็น่าซื้อ เพราะว่ามีมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังนะฮะ มีมอเตอร์หน้า สี่สิบ กิโลวัตต์สุภาพมากเลย มอเตอร์หลัง เก้าสิบ เพราะต้องรับโหลดได้ หนึ่ง ตันนะครับ แล้วก็รวมรวมพลังของเขาเนี่ยนะคุณจุนนะ รวมรวมพลังเขาก็ประมาณเอ่อสามร้อยยี่สิบห้า เอ่อนิวนิวตันเมตร แรงบิดแรงแรงบิด สมเหตุสมผลนะครับ
ครับ
สำหรับการใช้งานนะครับ ตอนนี้อารมณ์ของ
อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
มอเตอร์สองตัว
ใช่ใช่ใช่
ครับมอเตอร์สองตัว
อารมณ์ของรถไฟฟ้าในการใช้งานเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือ และผมเชื่ออยู่เสมอว่าเหนือกว่าระบบเครื่องยนต์เดิมแน่แน่นอนนะฮะ
ครับ
เพราะว่าไฟฟ้าจะให้กำลังที่ต่อเนื่อง แล้วตัวนี้แรงแรงบิดหน้าหลังนิวตันเมตรนี่ก็ สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ถือว่าถ้าเป็นนักกล้ามก็เป็นนักกล้ามที่หล่อและสุภาพนะฮะ แล้วก็แต่ยังเดาราคาไม่ออก แต่ผมเชื่อว่าแหมด้วยรูปทรงนี้นะ ถ้าอยู่สัก หกแสนโอเคนะ
ก็ถ้าเป็น ISUZU นะครับผลิตรถกระบะนะครับถ้าเรามาผลิตรถรถกระบะไฟฟ้าผมว่ายังไงคนก็ซื้อเพราะมีฐานลูกค้าอยู่เยอะ
อ่า ฮะ ครับครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ทั้งประเทศเลยครับ
ใช่ใช่
อ่านะครับเพราะคนยังให้เชื่อถืออย่างให้เชื่อถือต่อแบรนด์นี้อยู่แล้ว
อย่างอย่างที่ผมบอก ครับ ครับครับอย่างที่ผมบอกคุณคุณจุดเราข้ามตัวนั้นไป
อ่า อ่า
นะฮะในความความน่าเชื่อถือ เพราะผมว่าเดี๋ยวมี TOYOTA มีอะไรออกมาเยอะแต่สิ่งที่ผมชอบคือว่าความสมเหตุสมผลของเขา
อ่า
การมีมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลังสองตัวเอ่อหน้าแรงขับเบาหน่อยหลังแรงขับที่ต้องแบกน้ำหนักหนึ่งตันต้องฉุดน้ำหนักหนึ่งตันเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่ว่าผมไม่พูดว่าเป็นปัญหาอะไรกันผมพูดว่าการวางราคาเป็นเรื่องที่
อืม
ISUZU จะกล้าวางในราคาไหน เพราะถ้าเขาวางเพราะเขาวางต่ำเกินไปนะการแข่งขันก็จะน้อยลง แต่ถ้าเขาวางสูงเกินไป มันก็จะเกิดมีการแข่งขันสูงขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ ISUZU ค่อนข้างจะต้องให้น้ำหนักพอสมควรนะครับ
ครับรถคันนี้ได้ข่าวว่าจะออกปีหน้า
อืม
ครับก็เราท่านผู้ชมก็ลองคอยติดตามข่าวกันนะครับผมว่าถ้า
ครับ ครับครับครับ อ่าฮะ
ISUZU ออกไฟฟ้าเมื่อไหร่โอ้โห
ผมชอบนะ คือผม
ตลาดแตก
คืออย่างที่ผมบอกอารมณ์ที่เราไปถ้าเราปิดตาแล้วเอ่อไปขับรถไฟฟ้า ปิดตาแล้วไปขับน้ำมันอุดเสียงอุดอะไรให้หมดเลย พูดง่ายว่ารถไฟฟ้าจะบอกเลยว่าในเขาเนี่ย พร้อมในงานงานงานทรหดแบบต่อเนื่องนะครับ